ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้channel ของเรากำลังจะมาประกาศแจก map พระบรมราชวังล็อตที่หนึ่งนะครับ ก็คือล็อตแรกของเรานั่นเอง ก็คือในตอนนี้เราได้สร้าง map วัดพระแก้วไปแล้ว เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นนอก แล้วก็เขตพระราชฐานชั้นในนะครับสองส่วนที่ยังไม่เสร็จ แล้วก็หมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทแล้วก็ พระที่นั่งในเขตสวนศิวาลัยเราก็ยังไม่เสร็จเช่นกัน ก็แต่ว่าในวันนี้ก็เราก็ได้ตัดสินใจประกาศแจก map เรียบร้อยนะครับ ใต้คลิปนี้ก็สามารถโหลดลิงก์เข้าไปได้เลย ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ใครที่อยากได้ก็ไป โหลด map เก็บไว้ได้นะครับ ก็เราที่ประกาศลง แจก map แปะไว้ที่ใต้ลิงก์นะครับ ก็เหมือนกับการ backup map ไว้ช่วงหนึ่งก่อน เพราะว่าแบบถ้าเผื่อเซิร์ฟเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นก็จะได้กลับมาโหลดที่นี่ได้เหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องสุขสันต์วันเด็กด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเล่น map นี้อย่างสบายใจ ก็เราได้ลงคลิปสามคลิปไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิป วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วก็หมู่พระมหามณเฑียร แล้วก็หมู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับสามคลิปที่ลงผ่านไปก็ไปดูกันได้นะครับ ก็คือสิ่งที่เราสร้างเสร็จ จะอยู่ในนั้นแหละ หรือไม่ก็แบบโหลด map มาก็เข้าไปเล่นได้ แต่ว่าส่วนอื่นนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเรายังสร้างไม่เสร็จนะครับ อย่างเช่นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระที่นั่ง ส่วนเขตพระราชฐานชั้นหน้า แล้วก็เขตสวนศิวาลัยก็คือยังไม่ตกแต่งภายในใดๆทั้งสิ้น ซึ่งตอนนี้ก็หลายคนก็อยากจะได้ map มากนะครับ เราก็เลยแบบจัดจัดให้นะครับ ก็นี่คือล็อตแรกเฉยๆนะครับ ใครที่อยากรอโหลดล็อตสองก็รอได้นะครับ แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าอีกนานแค่ไหนจะโหลดปล่อย map อีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ ยังไงก็ต้องไปทำต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ channel นี้จะได้แบบรุ่งเรืองต่อไปจะได้มีกำลังใจทำได้ ก็ สำหรับต่อไปในอนาคตนะครับ เราก็ จะสร้าง วังของอยุธยาอีกวังหนึ่งจะเป็นโปรเจกต์เพิ่มอีกมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องเสร็จโปรเจกต์นี้ก่อน เราแบบสร้างช้ากว่าคนอื่นนะครับ คนอื่นเขาสร้างเร็วแล้วก็สวยด้วยของเรานี่สร้างสวยอย่างเดียว แล้วก็ช้า ก็ต้องให้กำลังใจนะครับ เข้าใจคนทำด้วย เพราะว่ามันก็แบบไม่ค่อยมีเวลามาสร้างอะไรอย่างนี้เยอะๆเยอะแยะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ channel นี้มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์นะครับ ส่วนการวิธีการโหลด map เดี๋ยวเราแปะลิงก์อีกคลิป ไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์คลิปการโหลด map พระบรมราชวัง อะไรต่างๆ ก็คือแบบวิธีการโหลดใครไม่เข้าใจก็สามารถกดเข้าไปดูได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่น map ใครที่อยากรู้ว่า map พระบรมราชวังที่จะแจกมันเป็นยังไงก็ไปดูสามคลิปที่เราลงไปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนลาไปก่อนหลายรอบแล้ว สวัสดี บ๊ายบาย แค่นี้แหละ จบ